ประเด็นร้อนแรง บาร์โค้ดบัตรเลือกตั้ง สามารถเช็คข้อมูลการลงคะแนนเสียงได้จริงหรือไม่ เป็นประเด็นร้อนแรงที่ถกเถียงและสร้างความกังวลอย่างมาก ว่าในช่วงเลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมานี้ครับ ที่ยังไม่สรุปข้อเท็จจริง และข้อสังเกตที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เป็นประเด็นร้อนกันอยู่ในขณะนี้ จากคำชี้แจงของทางด้านกกต.ฝั่งหน่วยงานรัฐ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ยืนยันว่า เช็คข้อมูลส่วนตัวไม่ได้ โดยให้เหตุผลว่า เป็นระบบรักษาความปลอดภัย บาร์โค้ดหรือบาร์โค้ดที่ปรากฏบนบัตรเลือกตั้ง มีไว้เพื่อตรวจสอบล็อตการพิมพ์เท่านั้น เพื่อให้ทราบว่าบัตรใบนั้นถูกพิมพ์เมื่อไหร่ ส่งไปยังเขตไหน และป้องกันการนำบัตรปลอมมาสอดแทรกในระบบ ความลับในการลงคะแนน กกต.ระบุว่าบาร์โค้ดไม่สามารถระบุตัวตนของผู้ลงคะแนนได้ และการเลือกตั้งยังคงเป็นความลับตามรัฐธรรมนูญ จากหลายนักวิชาการหรือสื่อหลายสำนัก ได้ข้อสังเกต สมมุติฐาน และข้อกังวล ฝั่งผู้ตรวจสอบและโซเชียล ที่มีนักวิชาการและอดีตนักการเมืองหลายท่าน ตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจว่า Serial Number ที่ไม่ซ้ำกัน มีการตั้งข้อสงสัยว่า หากบาร์โค้ดในบัตรแต่ละใบในเล่มเดียวกัน มีเลขที่ไม่ซ้ำกันเลย Unique Running Number อาจทำให้เกิดความเสี่ยงได้ ในการเชื่อมโยงกับต้นขั้ว ในทางทฤษฎี หากเลขบาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้ง ตรงกับเลขบนต้นขั้วบัตร ซึ่งต้นขั้วจะมีลายเซ็นหรือชื่อผู้มาใช้สิทธิ์ ก็อาจมีความเป็นไปได้ที่จะตรวจสอบย้อนกลับได้ ว่าใครเป็นคนกาบัตรใบนั้น หากระบบเปิดช่องให้สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้จริง อาจขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบห้า ที่ระบุว่าการลงคะแนนต้องเป็นความลับ ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องรอผลการตรวจสอบที่แท้จริงออกมาเสียก่อน จึงเป็นประเด็นร้อนแรงในการวิพากษ์วิจารณ์ทั่วประเทศ ในการเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมา สำนักงานข่าวเบาะแสภาคเหนือ